วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันนะคะ ว่าดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยไม่ทบต้นมันคืออะไร มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะมากเลย เราก็เรียกรวมมานะคะจากระดับอ้างอิงคืออย่างนี้ ค่ะ แล้วเราก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยไม่ทบต้นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เพื่อเป็นความรู้เกร็ดใหม่ๆนะคะ กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่ะดอกเบี้ยทบต้นนะคะดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันคือการที่เราเอาเงินไปฝากไว้ แล้วเราก็จะได้ดอกเบี้ยกลับมาค่ะอ้าวแล้วมันได้ดอกเบี้ยกลับมาได้ยังไงอะ ดอกเบี้ยกลับมานะคะ มันจะได้จากการที่สมมติว่าเราเอาเงินไปฝาก5,000 บาท เราก็จะได้ดอกเบี้ยมาค่ะติ๊ง สมมติว่าดอกเบี้ยได้100นะคะ เราไปฝาก5,000ในบัญชี เงิน100ของธนาคารค่ะ มันก็จะเข้าไปในบัญชีค่ะ ปีต่อปีละร้อยละร้อย อันนี้คือเงินสมมตินะคะ <coughs> ปีที่2ค่ะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรกับบัญชีเลยปล่อยทิ้งไว้ ดอกเบี้ยธนาคารก็จะเข้ามาอีกค่ะ ก็เป็น 5,200แล้วใช่ไหมคะ พอเราไปปล่อยไว้เป็นปีที่3ดอกเบี้ยธนาคารก็จะเข้ามาอีกค่ะ เป็น 5,300ค่ะ เป็นไง ดีไหมดีถ้ามันดีถ้ามันเยอะขนาดนั้นนะคะ <laughs> แต่เอาอันต่อไปแล้วกันนะคะ ก็คือดอกเบี้ยไม่ทบต้น ดอกเบี้ยไม่ทบต้น คือการที่เราเอาไปฝากไว้ อารมณ์เหมือนฝากประจำอะค่ะ ถ้าเกิดเราไปฝากไว้แล้วเราทิ้งบัญชีไว้นานๆ เราไม่ได้เหมือนดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ดอกเบี้ยไม่ทบต้นเนี่ย เมื่อเรามันไปฝากไว้บัญชีไว้ทิ้งไว้ไว้นานๆ เราจะได้ดอกเบี้ยจากธนาคารมาแค่งวดแรกที่เราเอาไปฝากเท่านั้นค่ะ ถ้าเราไม่เอาไปฝากอีก ดอกเบี้ยของธนาคารก็จะไม่เข้ามาอีกนะคะ ซึ่งถ้าเราสมมติว่าเรา อยากจะฝากประจำฝากไปเรื่อยๆ สมมติว่าเดือนละพันอ่ะเดือนละพันได้ดอกเบี้ยมาธนาคารติ้งปีที่สองฝากอีก1,000ดอกเบี้ยธนาคารมาอีกเงินในบัญชีก็จะเป็นเท่าไหร่คะปีแรก1,000ดอกเบี้ยธนาคาร100เป็น1,200เอ้ย1,100แล้วก็ บวกเงินปีที่สองที่เราเข้าไปอีกก็เป็น2,400เอ้ย2,200ค่ะ เห็นไหม มันคือการฝากประจำค่ะ ฝากเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะได้ดอกเบี้ยเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งมันต่างกันยังไง มันต่างกันที่ดอก มันต่างกันตรงที่ ทบต้นเนี่ย มันคือ เรา ไม่ได้ฝาก แต่ว่าเงินดอกเบี้ยมันเข้ามาเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ทบต้นเนี่ย มันคือเงินเราฝาก ได้ดอกเบี้ยครั้งเดียว ถ้าเราไม่ฝากอีก ถ้าเราฝากต่อ มันก็จะได้ดอกเบี้ยเข้ามาเรื่อยๆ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 ค่ะ ซึ่งแต่ละดอกเบี้ยเนี่ยก็แล้วแต่ธนาคารนะคะว่าเขาจะให้เป็นแบบไหน ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับดอกเบี้ยทบต้นและดอกเบี้ยไม่ทบต้นค่ะ ขอบคุณนะคะ